ก็เปิดงานมาประมาณ 3 วันนะครับ หลังจากหยุดยาวนะครับ มาต่อกันก็จะเป็นงานเคลียร์งานสีนะครับ งานสีสำหรับงานบิ้วที่ค้างคาอยู่หลายคันนะครับ วันนี้เก็บงานในบางส่วนที่ค้างคาอยู่นะครับ ประมาณ 3 คันนะครับ 3 คันรวดเลยนะครับ นี้ลงแล็กเสร็จนะครับ ก็ ไม่เน้นสวยนะครับ เนื่องจาก ไม่ค่อยมีเวลาขัด มากมายนะครับ ถ้าเกิดเราขัดงานได้ดีเนี่ยขัดสีได้ดีเนี่ย งานก็จะออกมาสวยนะแต่นี้ผมเน้นทนนะครับ งานรถเก่าก็อย่างที่เคยอธิบายไปว่าผมส่งทำนะครับ แต่หลังๆมามีปัญหานะครับ ตัวงานนะครับ ตัวสีที่ส่งทำแล้วมักมีปัญหาตามมานะครับ อย่างเช่นสีที่ไม่ค่อยจะทนนะครับ ไม่ทนน้ำมันไม่ทนรอย ขีดข่วนต่างๆนะครับ สเปคงานก็ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นการพ่นด้านล่างใต้ถังนะครับ บางทีส่งทำสั่งงานว่าให้ทาง ร้านนะครับพ่นให้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยจะพ่นนะครับ แม้แต่บางครั้งผมส่งงานด้านล่างแม้แต่อย่าว่าแต่ใต้ถังนะครับ ตรงเนี้ยนะครับด้านล่างด้านนอกเนี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นสีบางๆนะครับ แล็กไม่ทั่วก็มีนะครับ บางครั้งนะ นั่นก็ปัญหานะครับ ก็เลยต้องหันมาพ่นเองนะครับ หันมาพ่นเองก็ถือว่า เอาทนแล้วกันนะครับ ไม่เอาสวยนะครับ งานอื่นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องค่อยๆเคลียร์นะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์งานสีก่อนนะครับ งานสีที่ค้างคาอยู่เป็นงานบางส่วนนะครับ บางส่วนก็ พ่นไปเสร็จหมดละนะครับ ตัวโครงตัวถังบางรุ่นก็เสร็จหมดละรอขึ้นประกอบก็ ผมมาเก็บนะครับ ในงานบางส่วนที่ ในบางส่วนที่ค้างคานะครับ ค้างคาอยู่นะ คันนี้ก็จะเป็นCD 175นะครับ ชุดบังโคลนหน้าหลังฝากระเป๋ากระโหลกไฟหน้า เป็นสีบรอนซ์เทานะครับ ก็ผมปรับตัวสีนะครับ ให้คล้ายที่สุดนะครับ คล้ายกับต้นแบบนะ ตัวถังก็จะเป็นสีแดงนะ อันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ แต่ว่าเป็นบรอนซ์ออกเทานะครับ บรอนซ์เทานะ ถ้าเกิดบรอนซ์ทั่วไปก็จะออกเงาเลยนะครับ ก็คือขึ้นเงานะครับ แต่นี้ออกเทานะครับ ตามโปรเจกต์นะครับ ตามโปรเจกต์ นะ ตัวแรกเน้นเป็นตัวพรีเมียมนะครับ ทนเคมีทนน้ำมันนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละที่ผมซีเรียสนะครับ เวลาส่งงานทำสีนะ ทางร้านทำสีมักจะเอา 2K มาพ่นนะครับ ผมจะบอกว่า 2K ไม่ทนน้ำมันนะครับ ไม่ทนเคมีนะครับ เป็นรอยขีดข่วนง่ายมากนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าผม ขัดนะครับ มีเวลาขัดนะครับ มันก็จะเรียบเนียนนะครับ แต่นี้ผมไม่ค่อยมีเวลาขัดเนื่องจาก ผิวงานเนี่ยส่วนใหญ่ผมยิงทรายแม้แต่พลาสติกนะพลาสติกผมก็ยิงนะ พอยิงทรายมาบางจุดก็จะมีร่องรอยเป็นผิวทรายนะครับ นะก็ต้องยอมรับว่าได้แค่นี้นะครับ ไม่เน้นสวยแต่ว่าเน้นทนนะครับ อันนี้แดง Honda นะครับ แดงออกส้ม เดี๋ยวผมให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับที่เก็บงานนะครับ แต่บางส่วนก็ยัง ไม่ได้ลงแล็กนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ในส่วนนี้ก็ยังไม่ได้พ่นนะครับ เนื่องจากมีงานโป๊สีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ของ SB นะครับ ก็ยังไม่ได้พ่นเนื่องจาก ตัวสีเคลือบนะครับกันสนิมหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้พ่นที่จริงถ้าเอาแบบมักง่ายเลย ผมก็พ่นไปเลยก็ได้ก็คือพ่นรองพื้นนะครับ แล้วก็เก็บงานไปเลยนะครับ ในส่วนของบางส่วนนะ บางส่วนก็จะเป็นของอะไรJX นะครับ JX ที่ค้างคาอยู่นะ อันนี้เป็นกระโหลกไฟหน้าของ CD นะครับ ก็สีเดียวกันกับ ตัวบังโคลนนะครับ ตัวถังเป็นสีแดงนะครับ ตัวถังตัวโครงเป็นสีแดง แต่ว่าโปรเจกต์ก็คือ ทำทรง CL นะครับ บังโคลนหน้าฝากระเป๋าซ้ายขวานี่ครับ ฝากระเป๋าซ้ายขวา บังโคลนหน้าหลังนะครับ เป็น บอลออกเทานะครับ บอลเทานะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ยังไม่ได้ลงแล็กนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ JX นะครับ JX เนี่ยถ้าเกิดเราลงแล็กเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันจะสด มันจะใสขึ้นเลยนะครับ อันนี้มันจะออกสีด้านๆแล้วก็สีอาจจะมันมืด แต่ที่จริงมันจะสวยนะครับ มันจะสวยเนื่องจาก อันนี้ยังไม่ได้ลงแล็กนะครับ จะต้องมีการตัดลายก่อนนะครับ เดี๋ยวมีการตัดสติกเกอร์นะครับ ตัดสติกเกอร์ตัดลายนะครับพร้อมฝากระเป๋านะ ฝากระเป๋าก็จะมีติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัดลายตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับสองจุดนี่ก็จะเป็นตัดสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำแล้วส่วนนี้ก็จะมีลายนะครับ สติกเกอร์นะ ก็เลยยังไม่ได้ลง เดี๋ยวลงแล็กก็จะใสนะครับ ใส ใสเหมือนเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ใสแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าแดง Honda ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับของ JX จะออก แดง คล้ายๆ แดงแก้วนะ แต่สำหรับตัวที่ผมพ่น CD นะครับ เป็นแดง สดเลยนะครับ แดงออกส้มเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นตัวครอบโช้คหลังนะครับ แกนโช้คนะครับ บนล่างผมก็เก็บให้นะครับ นะ เก็บให้หมดนะครับ แล้วก็มีติดมาของ SB นะครับ 2-3 ตัวนะ นี่ก็ของ JX นะครับ สวิตช์แฮนด์นะครับ ยิงทรายนะครับ ยิงทรายแล้วก็พ่นเก็บงานให้นะครับนะ เหลือกระบอกโช้คนะครับ ก็มีงานโป๊ะนะครับ มีงานโป๊สีก็เลยยังไม่ได้พ่นนะครับ ตัวนี้ขัดเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ผสมสีนะครับเนื่องจากรอเทียบสีตัวบังโคลน เป็นDT นะครับ ถัง DT ฝากระเป๋าก็ขัดสีเรียบร้อยละนะครับ รอพ่นพร้อมกันพร้อม ตัว บังโคลนนะครับ งานสีนะครับ เปิดงานมาก็เคลียร์งานเนื่องจากจะขึ้นประกอบนะครับก็ติดงานอยู่หลายตัวหลายชิ้นนะครับประกอบไม่ได้ครับแล้วก็งานชุบโครเมียมเพิ่งมานะครับ งานชุบโครเมียม 2-3 คันนะครับ อันนี้ตั้งใจนะครับตั้งใจลงสีบรอนซ์ให้มันออกเทานะ ที่จริงถ้าเกิดเราจะพ่นบรอนซ์ไปเลยนะครับมันจะเป็นบรอนซ์เกตเลยนะจะสว่างเลยนะครับ แต่ตัวนี้ตั้งใจนะครับตั้งใจให้ออกเทานะครับเนื่องจากโปรเจกต์ต้นแบบนะครับตัวถังตัวโครงนะครับสีแดงนะครับแดงส้มแดงตัวนี้เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าตัว ไฟหน้าฝากระเป๋าซ้ายขวาบังโคลนหน้าหลังนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เทานะครับโปรเจกต์คล้ายๆ Honda CL นะใครไม่เคยเห็นก็ลอง search หาข้อมูลได้นะครับ Honda CL แต่ตัวนี้เป็น CD 175 นะครับ ตัวสีนะครับผมพ่นนะครับ ต้องยอมรับว่าได้แค่นี้นะครับสวยกว่านี้ก็คงต้องส่งร้านทำนะครับ ปัญหาตอนนี้ผมติดปัญหาเรื่องงานสีที่ล่าช้านะครับสำหรับงานบิวนะ เนื่องจากต้องมาลงมือเองนะครับ หลายท่านถามว่าทำไมพี่ไม่รื้อแล้วก็ส่งไปร้านทำสีนะครับ ไอ้โปรเจกต์ที่แนะนำผมนะครับผมทำมาหมดแล้วนะครับส่งมาไม่ต่ำกว่าประมาณ6 ล้านนะครับหลักๆนะ ก็ไม่โอเคนะครับก็เลยต้องมาพ่นเองนะครับ มีอยู่ร้านหนึ่งที่ส่งผมลองส่งทำนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแลกเกอร์ก็เป็นพรีเมียมเหมือนกันกับที่ผมใช้นะครับนั่งคุยกับช่างละนะครับแต่ปัญหาคือราคาสูงนะครับราคาสูงมากซึ่งถ้าผมส่งทำผมก็ไม่เหลือกำไรนะครับไม่เหลือไม่คุ้มที่จะมานั่งทำนะครับ นะ เนื่องจากอย่างตัวถังน้ำมันเนี่ยผมก็ต้องทำเองก่อน ผมล้างเคลือบสนิมภายในนะครับปะผุล้างเคลือบสนิมภายในแล้วก็เคลือบสนิมภายนอก ถึงผมส่งทำผมก็ต้องทำส่วนนี้ก่อนแล้วก็ส่งไปทำเพราะทางร้านทำสีเขาจะไม่ทำให้นะครับเต็มที่ก็ ลอกสีเดิมแล้วก็พ่นรองพื้นแล้วก็ พ่นสีเลยนะครับแต่นี้คือแม้แต่ตัวภายนอกเนี่ยผมก็ลงกันสนิมนะตัวที่ผมใช้กับตัวภายในถังน้ำมันนะครับนะเพื่อให้มันทนขึ้นมาอีกนะเนื่องจากถังรถโบราณนะครับ ข้อเสียของมันคือมันมักจะเป็นสนิมผุนะครับ มันเป็นสนิมผุแล้วถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันเอาไม่อยู่นะบางคันผมทำขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่เลยนะสนิมยังปูดขึ้นมาเลยนะ แต่นี้คือถึง สรุปให้เลยถ้าผมส่งร้านทำสียังไงผมก็ต้องมาทำในส่วนนี้ก่อน ก็คือปะผุเช็ครั่วล้างสนิมภายใน เคลือบกันสนิมภายในแล้วก็เคลือบภายนอกนะครับ ค่อยส่งไปทำร้านให้ทางร้านพ่นสีทำให้นะครับ กลายเป็นว่าผมทำ2ต่อมันก็จะเพิ่มงบเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยคำนวณแล้วไม่คุ้มนะครับ ก็เลยทุกวันนี้นะครับ เอางานช้าดีกว่า คือทำเองนะครับ พอเหลือข้าวมั่งนะครับ ถ้าส่งอย่างเดียวไม่เหลือ ผมบอกเลยว่าราคาที่ทำให้แต่ละคันไม่เหลือนะครับ ก็ ตัวงานนะครับได้ประมาณนี้นะครับ แลกเกอร์ผมลงก็ถือว่าหนาเลยนะ ซึ่งปกติถ้าเป็นร้านพ่นสีเนี่ยเขาจะลงไม่เกิน2รอบนะครับ ให้เรา แต่นี้ผมลงให้ก็ประมาณ3นะครับถึง4นะครับ บางตัวผมก็ลงถึง4แต่อันนี้พอดีผมลงแลกเกอร์มาตกตอนเย็นพอดีประมาณ5โมงกว่าผมก็ต้องหยุดนะครับ ที่จริงอยากจะลงอีกรอบนึงนะผมลงไปประมาณ3รอบถึง4รอบนะแต่ถ้า อากาศเย็นลงนะครับ มันลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาสีพองนะครับ สีพองหรือว่าสีเดือดนะครับ สีเดือดมันจะเป็นเม็ดขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ ถ้าเกิดเราลงตอนนี้นะอากาศเย็นละนะครับพรุ่งนี้มาดูเลยนะครับ จะเป็นฟองอากาศขึ้นเลยนะ นั่นก็เรียกว่าสีเดือดนะครับ ด้านล่างผมก็พ่นแลกให้พอประมาณนะครับ เนื่องจาก ตัวแลกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวทนน้ำมันนะครับ ก็เลยเคลือบไปเลยนะครับ ทั้งผืนนะ ตัวบังโคลนไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยจะเคลือบให้ทั่วนะ ก็มีบางส่วนที่เคลือบให้ เนื่องจากเข้าได้ยากนะ เข้าได้ยาก ถ้าเกิดจะหงายขึ้นแล้วพ่นก่อนมีปัญหาแลกเกอร์เยิ้มนะครับ ต้องมาขัดอีกนะครับ ผมจะมาเน้นตัวถังน้ำมันนะครับ ด้านล่างผมก็พ่นให้หมด นะครับ แล้วก็ตัวแลกเกอร์ผมผสม ตัวเกล็ดนะครับ ตัวเกล็ดลงไปบางๆนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดโดนแสงแดดก็จะถือว่าพอใช้ได้นะครับ แดงออกส้มๆนะ ประมาณนี้นะครับ งานนะ ช่วงนี้ผมขอเคลียร์งานเก่าก่อนนะครับ ส่วนงานใหม่ถ้าใครจะทำติดต่อเข้ามาเนื่องจากงานผมดองนะครับ ตอนนี้ งานดองเยอะมากนะ ต้องรอใจเย็นๆนะครับ ล็อตนี้นะครับ ผมจะเคลียร์งานสีให้หมด ตอนนี้ก็ถือว่าเหลือแค่ของ JX กับDT นะครับ JX กับ DT นะ ถ้าเกิดเสร็จล็อตนี้นะ ผมจะขึ้นประกอบละนะครับ ผมจะขึ้นประกอบจะได้ทำงานอื่นต่อไปนะครับ